เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน ลีน่าจังสั่งสอนเทพกปปสเรื่องที่ออกมาวิจารณ์ผู้ว่าไม่ทำงานเอาแต่เต้นเอาแต่วิ่ง พระมารดาลีน่าจังฟังข่าวร้อน นั่งเอียงคอขอสั่งสอนเทพหัวใส ไม่มีผมร่วงหมดแล้วแถมไร้ใจ ถอนหัวงอกทำไม่ได้ผมไม่มี เหตุต่อเนื่องเรื่องค่อนแคะแซะผู้ว่า น้อยน้อยน้อยเทพปากหมาเทพปากผี ไหนดูหน่อยยัดเหรียญเงินกี่รูปี หรือว่ายัดนกหวีดผีที่ฟันกราม ทั้งลีน่าเจ๋งดอกจิกรุมกันจิก สั่งสอนเทพศาสตร์สวนพริกอย่ามาห้าม ต่างมีกล้องบันทึกภาพยามว่าความ อัปโหลดคลิปเกิดไฟลามทั่วออนไลน์ แต่ละคนล้วนเล่าเหตุสอนเปรตเทพ เจ๋งดอกจิกด่าเจ็บเจ็บไม่ขอไหว้ ออกตัวเลยรู้สันดานความหยาบคาย เห็นไส้ขดเห็นเครื่องในไก่เห็นงู คนวงการที่ร่วมงานรู้นิสัย ว่าเป็นคนเอาแต่ใจนะพวกสู ไม่ปรับตัวฟังนายจ้างคนเลิกดู หญิงยโสคนที่รู้ไม่บูชา คนวงการเขามีแต่คนอ่อนน้อม น้ำพึ่งป่าต้องรอมชอมต้องคะขา หากเสือกหยิ่งเป็นเด็กแนวกวนบาทา ใครจะจ้างต้องอำลาจอทีวี ที่พี่หม่ำเขาจ้างมึงมาเล่นหนัง เขาสงสารอยากแจกตังกู้ศักดิ์ศรี เรื่องวิจารณ์ท่านผู้ว่าเรื่องเสรี แต่ข้อมูลหาดีๆอีเทพา เสือกหน้าโง่โม้ไปเรื่อยเลื้อยเป็นหนอน มุดหัวอยู่แล้วมาหอนแบบหมาหมา มึงดูไลฟ์ทุกคลิปไหมหรือชายตา มองสิบวิแล้วก็ด่าฆ่าคนดี ไอ้หน้าโง่เขาลงไปทำออดิต ตรวจหน้างานบอกเขาผิดใช่หน้าที่ เขาไปวิ่งก่อนแปดโมงนานหลายปี ราชการตอนตีสี่ใครทำงาน แม่มึงสอนพ่อมึงสั่งหรือไอ้เทพ มีหน้าจังเอาให้เจ็บออกมาต้าน มือไม่พายตีนราน้ำสัตว์เลื้อยคลาน คลิปผู้ว่าเขาทำงานอีหานดอย ซอฟต์พาวเวอร์การร้องเพลงเล่นตลก ซบเซามากไร้แม่ยกนั่งเหงาหงอย ดนตรีในสวนชวนคนเล่นเต้น enjoy ฟื้นพลังคนเงินน้อยก็ได้ฟัง เขาเต้นกับนักดนตรีเต้นในสวน สร้างอาชีพให้ชื่นม่วนย้อนความหลัง ตกงานกันมาสามปีไม่มีตังค์ นักดนตรีมีพลังเริ่มหากิน แทนที่แม่งจะเข้าใจคนดนตรี ไอ้ห่านเอ้ยเสือกตบตีปาก้อนหิน มึงแน่จริงลงเลือกตั้งไอ้ส้งติน อยากจะรู้คนจะฟินหรือจะฟัน ตอนหาเสียงพูดไปเลยจะไม่วิ่ง จะไม่เต้นจะนั่งนิ่งแบบสร้างสรรค์ จะใส่สูทไปประชุมเช้าวันจันทร์ พอวันศุกร์รีบกลับบ้านทานข้าวเย็น เสาร์อาทิตย์จะพักผ่อนนอนตื่นสาย ข้าราชการงานสบายเทพเคยเห็น แค่หาคนเป็นโฆษกพูดให้เป็น แถลงการแล้วย้ำเน้นนายสั่งมา เอาแบบคุณธนกรนะจ๊ะเทพ พอวันหยุดนอนสุขเสพเล่นกับหมา ส่วนชัชชาติวิ่งทำไมรำคาญตา เลือกเทพด้วยชาวประชากลาแลนด์ กูจะรอดูตัวเห็บที่เกาะขา ผลเลือกตั้งมีแต่หมามาแห่แหน ไปโน่นเลยไทยพักดูเป็นตัวแทน กราบคุณหมอเกาะให้แน่นให้อุ้มชู เกิน สองพัน หรือเปล่าหนอคะแนนเสียง เห็นปากเก่งอย่าเสือกเบี้ยงเทพเด่นดู เล่นตลกก่อนลงลงดูสิดู มีหน้าจังตบหูลู่ดึงหูยาน ว่าจะไม่ด่าแม่งแล้วอดไม่ได้ นอนอยู่บ้านสบายสบายสนุกสนาน วันอาทิตย์ดูซีรีส์ดูทั้งวัน กลอนไม่แต่งช่างหัวมันวันของกู โทรมาแล้วไอ้เพื่อนแก้วอยู่ไหนวะ ไม่อัปโหลดกลอนขยะกลอนขี้หมู กูตอบกลับกูไม่แต่งไม่ต้องดู ไปช่องอื่นอยากพักหูดูการ์ตูน แม่มึงเอ้ยเร่งกูชิปให้รีบแต่ง แม่ลีน่าออกมาแช่งเทพหัวหมุน กูตอบกลับกูดูไว้ป๊อปปองกูล ดูพี่ก้องกูนั่งลุ้นงานร้องเพลง แม่มึงเอ้ยโทรมาอีกข่าวพี่บอล โดนไอ้โชคฆ่าตัดตอนนึกว่าเจ๋ง แต่งด่าแม่งด้วยนะจะข่าวเสียงเครง กูถามกลับใครมาเบ่งกับพี่บอล ภารดรศรีชาพันธ์กล้ามเป็นมัด ส่วนไอ้โชคเป็นไวรัสหรือไวหลอน ใครว่ามึงไม่รู้จักเล่นละคร หรือเล่นหนังชื่อกระชอนอยู่หนใด ไอ้เพื่อนแก้วก็บอกว่าไอ้โชคเลือด ตอนนี้หนาคนตามเชือดใกล้ฉิบหาย บอลเชิญยิ้มร้องเพลงกล่อมแขกดีใจ ไอ้โชคเลือดเตะออกไปขอเปลี่ยนเพลง กำลังดังเป็นข่าวด่วนชวนกระทืบ แต่งกลอนเร็วมึงไปสืบใครโดนเด้ง กูนั่งหาวกูดูหนังกูฟังเพลง วันอาทิตย์อย่ามาเร่งเก่งเกินเบอร์ อีดอกเห็ดกูติดอยู่บนนกแอร์ แต่งหาเตี่ยแต่งหาแม่นั่งด่าเด๋อ ตกรันเวย์อีดอกเห็ดนั่งละเมอ หนึ่งชั่วโมงคนเริ่มเพ้อทำยังไง มันอึดอัดมันติดขัดอยู่ในเครื่อง กลัวระเบิดได้รุ่งเรืองสว่างไสว อีนกแอร์บอกให้รอกันต่อไป สวดมนต์รออยู่เชียงรายสายบุรี กว่าจะเปิดประตูร่อนลงมา เกือบหมดลมนอนตายหากลายเป็นผี อุบัติเหตุกูรู้อยู่กูรู้ดี แต่รอนานกูกลัวซีบึมบึมบึม น้ำมันรั่วหรือเปล่าวะท่องนะโม ลาวด้าแอร์แม่เคยโม้ทำเสียงขรึม นั่งเครื่องบินต้องสวดมนต์บ่นงำงึม หากบินดิ่งระเบิดบึ้มวันทูโก ยามฝนตกพื้นมันลื่นล้อบินร่อน แรงเสียดทานโดนลดทอนไปหลายโหล เหล่ารถยนต์ตามถนนเหยียบร้อยโล จะเหินฟ้าอย่าเสือกโง่ขับไปตาย ส่วนนกแอร์ ซี อี โอ รีบทำงาน ออกมาแล้วแถลงการนักข่าวฉาย อนาคอนดาจะมาฟัดแดกตับไต แมลงป่องแมงมุมแม่ไม้ใต้เครื่องบิน ใจเย็นเย็นผู้โดยสารรออีกนิด อยู่ในเครื่องรักษาจิตให้เวอร์จิน กัปตันเรือพูดแต่ไทยไม่มีจีน พูดอังกฤษกระดกลิ้นอยู่ในใจ ไม่พลิกคว่ำเกิดเคราะห์ร้ายย้ายลงโลง ก็บุญแล้วทัวร์หยุดลงนะสหาย เลิกเป็นเก่งทัชยะเก่งเกินใคร ด่านกแอร์ทำไม่ได้ห้ามจับโยง เดี๋ยวนกแอร์จะเครื่องโล่งคนหนีหมด เดี๋ยวนกแอร์นั่งสลดคนเหลงหลง เดี๋ยวนกแอร์จะขาดทุนจะลงโลง ด่าพอควรหยุดเล้งลงชุลมุน สะพานสูงก็ฝุ่นฟุ้งถล่มทลาย โหนกระแสหนุ่มกรรชัยแอบนั่งฉุน ใยถนนพังพินาศเละเป็นจุน ปั้นดินเหนียวหรือพ่อคุณถนนไทย ศักดิ์สยามหัวหน้าใหญ่ไขคดี คมนาคมออกมาชี้มาเรียงไล่ การชดเชยกี่ชีวิตที่ต้องตาย มันเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ใครควบคุม ขอจบเหไปเกเรนอกระบบ ถนนพังมีหลายศพย้ายลงหลุม ภูมิใจไทยนั่งเหงื่อแตกนักข่าวรุม ปัดพ้นตัวบอกไม่กลุ้มจะดูแล จะมีไหมมากราบเท้าญาติพี่น้อง หรือพวงหรีดเงินใส่ซองมาช่วยแก้ ก็คอยดูท่านสสมาเทคแคร์ ศักดิ์สยามจะเหลียวแลหรือตีนยัน บุรีรัมย์ทำถนนแบบดีเลิศ ส่วนที่เหลือไม่ได้เกิดกูฮาลั่น จังหวัดอื่นแถวอีสานอ่านให้ทัน การแบ่งเค้กมีคนฟันแดกคนเดียว เศษที่เหลือก็กวาดใส่ถังขยะ แล้วแจกเพื่อนบอกรักนะเค้กครึ่งเสี้ยว แบ่งให้ใต้เหนืออีสานตัวซีดเซียว บุรีรัมย์หม่ำคนเดียวกำจะกำ จบตอนลีน่าจังสั่งสอนเทพกปปสเรื่องที่ออกมาวิจารณ์ผู้ว่าไม่ทำงานเอาแต่เต้นเอาแต่วิ่ง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี